สวัสดี ท่านผู้ปกครองและนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยสารพัดช่างนครศรีธรรมราชที่รักทุกท่านครับ กับผมนายสุรศักดิ์นาคลักษณ์ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างนครศรีธรรมราช วันนี้วิทยาลัยได้จัดการประชุมผู้ปกครองและประถมนิเทศนักเรียนนักศึกษาก่อนที่จะออกฝึกประสบการณ์วิชาชีพโดยผ่านทางช่องทางออนไลน์ ทั้งเว็บไซต์ของวิทยาลัย เฟซบุ๊ก ตลอดจนถึง สารพัดช่างทีวี เอ็น พี ซี ที วี ซึ่งเป็นช่องทางที่ให้ผู้ปกครองและนักเรียนนักศึกษาได้รับทราบ ถึงการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า วิทยาลัยจึงได้จัดการประชุม แบบที่เรียกว่าอาชีวศึกษาวิถีใหม่หรือ R New Normal โดยมีผู้ปกครองและนักเรียนนักศึกษาแผนกวิชาช่างยนต์ ช่างไฟฟ้ากำลังช่างอิเล็กทรอนิกส์แผนกการตลาด และแผนกการโรงแรมจำนวน สองร้อยเจ็ด คน และจะออกฝึกประสบการณ์ในสถานประกอบการจำนวน แปดสิบสอง แห่ง ซึ่งการฝึกประสบการณ์ทักษะวิชาชีพก็จะเป็นกระบวนการ เรียนรู้ โดยการฝึกทักษะกระบวนการทั้งทางด้านความคิดการจัดการ การที่จะไปเผชิญสถานการณ์ และการประยุกต์ความรู้ให้นักเรียนนักศึกษาได้เรียนรู้จากสถานการณ์การฝึกปฏิบัติสามารถที่จะทำให้ได้คิดเป็นแก้ปัญหาเป็นการฝึกประสบการณ์วิชาชีพในครั้งนี้จะเป็นการเสริมสร้างทั้งทักษะประสบการณ์ ความรู้ตลอดจนถึงความเข้าใจในการปฏิบัติงานจริงเพื่อให้มีความสามารถในการทำงานได้อย่างถูกต้อง อย่างสอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน ทั้งในสถานประกอบการและการประกอบอาชีพอิสระ การฝึกงานของนักเรียนนักศึกษา จะทำให้นักเรียนนักศึกษาเองได้เรียนรู้ถึงเทคนิคขั้นตอนการทำงานที่แตกต่างจากการเรียนการสอนในสถานศึกษา และยังเป็นการฝึกการทำงานร่วมกับผู้อื่น ที่สำคัญนักเรียนนักศึกษา ยังจะสร้างความมั่นใจ และเจตคติที่ดีในการประกอบอาชีพในสาขานั้นๆที่นักเรียนนักศึกษาได้เรียนด้วย เพราะฉะนั้นการฝึกประสบการณ์วิชาชีพจึงถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญในการที่จะผลิตแรงงานเข้าสู่อาชีพอย่างมีคุณภาพและก็ตรงตามความต้องการของภาคการผลิตและภาคบริการ ในวันนี้การประชุม ฝึกประสบการณ์ ทักษะวิชาชีพในวันนี้ ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียน ได้ เพิ่มพูนความรู้ทักษะสร้างประสบการณ์และพัฒนาวิชาชีพ ให้ตรงตามสภาพความเป็นจริงในสถานประกอบการ และ ประการที่สองก็มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนได้ทราบถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในการปฏิบัติงานและสามารถวิเคราะห์ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้อย่างมีเหตุมีผล วัตถุประสงค์ข้อที่สามเพื่อให้นักเรียน ได้มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ที่มีระเบียบวินัยและการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ วัตถุประสงค์ข้อที่สี่เพื่อให้ผู้เรียนได้มีเจตคติที่ดีในการทำงานและมีความภาคภูมิใจในวิชาชีพเพื่อที่จะเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพหลังจากที่สำเร็จการศึกษาต่อไปด้วย ประการที่ห้าเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างวิทยาลัยกับสถานประกอบการและหน่วยงานภาครัฐ ในการที่จะผลิตคนให้มีคุณภาพตรงตามความต้องการของตลาดแรงงานและประการสุดท้าย ก็ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์การสำเร็จการศึกษาตามที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กำหนดไว้ สิ่งที่ นักเรียนไปฝึกแล้วจะทำให้เกิดประโยชน์ในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพการฝึกงานการฝึกอาชีพหรือการฝึกทักษะต่างๆเหล่านี้ ก็จะทำให้นักเรียนได้รับประสบการณ์ ในเรื่องของทักษะวิชาชีพตามสาขาที่เรียน ได้ฝึกประสบการณ์ทักษะวิชาชีพรวมถึงทักษะชีวิตและก็มีความมั่นใจในการปฏิบัติงานได้มากยิ่งขึ้น นักเรียนได้คิดเป็น ทำงานเป็น และก็แก้ปัญหาเป็นนะครับตลอดจนถึงให้นักเรียนเนี่ยมีเจตคติ กิจนิสัยในการประกอบอาชีพ และก็จะได้รู้ถึงข้อมูลในการที่จะเลือกสายงานในประกอบในการประกอบอาชีพต่อไป สุดท้ายนี้ ครูขออำนวยอวยพรให้ลูกศิษย์ของครูที่น่ารักทุกคน ที่จะออกฝึกประสบการณ์ในภาคเรียนนี้ จงได้นำความรู้นำทักษะที่ได้เล่าเรียนมาไปเพิ่มพูนไปพัฒนาเพื่อให้เกิดสมรรถนะในการปฏิบัติงาน ที่จะนำไปสู่การประกอบอาชีพต่อไป ขอให้ทุกคน จงมีความภาคภูมิใจในวิชาชีพและก็เป็นที่รักของผู้ร่วมงานในสถานประกอบการ ขอให้ทุกคนจงมีความสุขมีความเจริญในหน้าที่การงานและครอบครัวตลอดไป วิทยาลัยขอขอบคุณท่านผู้ปกครอง ที่รักทุกท่าน ที่วันนี้ท่านได้เสียสละเวลาอันมีค่าของท่าน ในการที่เข้าร่วมการประชุมแบบออนไลน์ในวันนี้ กับผมขอขอบคุณและขอสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ปกครองนักเรียนนักศึกษา นะครับ กับผมนายอภิรักษ์สุขเกษมครูชำนาญการพิเศษทำหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ วันนี้เป็นโอกาสดีครับที่ได้มาพบกับท่านผู้ปกครองนะครับเนื่องจากว่า ในการ ออกไปฝึก อาชีพในสถานการณ์นั้น นะครับใน การจัดการศึกษาระบบ ทวิภาคีนะครับ การออกไปฝึกงานจะต้องมีการปฐมนิเทศ นักเรียนนักศึกษาก่อนออกฝึกงาน นะครับก็ถือเป็นโอกาสดีที่ได้มาพบกับผู้ปกครองและก็นักเรียนนะครับ ในการออกไปฝึกอาชีพในสถานประกอบการนะครับใน สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด เชื้อไวรัสโควิดนะครับ จะต้องได้รับความร่วมมือ ทั้งสามฝ่าย นะครับฝ่ายแรก เป็นของสถานประกอบการ นะครับที่จะต้องเปิด เปิดรับนักเรียนนักศึกษาเข้ารับการฝึกอาชีพในสถานประกอบการ นะครับ ในส่วนที่สองก็ต้องได้รับการ อนุญาตจากผู้ปกครองนักเรียนนักศึกษาที่จะไปฝึกอาชีพ นะครับแล้วก็ส่วนที่สามก็เป็นตัวของนักเรียนนักศึกษาที่จะต้องไปฝึกอาชีพซึ่งจะต้องมีความสมัครใจ นะครับที่จะ ให้นักเรียนนักศึกษาเข้ารับการฝึกอาชีพนะครับ ในกรณีของการไปฝึกอาชีพ ในต่างจังหวัด นะครับ ถ้า มีการแพร่ระบาดและไม่สามารถที่จะฝึกอาชีพได้แล้วสถานประกอบการนะครับ ไม่สามารถที่จะให้นักเรียนได้ฝึกอาชีพได้ นักเรียนนักศึกษาก็สามารถกลับมาฝึกอาชีพในจังหวัด นะครับในจังหวัดของตัวเอง นะครับ นะครับ และสามารถที่จะฝึกอาชีพในสถานศึกษาของตัวเองได้ นะครับนี่ก็คือวิธีการที่จะ ช่วยให้ผู้เรียนได้ฝึกอาชีพ นะครับ แล้วก็มี ประสบการณ์ในสาขาอาชีพที่จะฝึกในสาขานั้นๆนะครับ ในส่วนของงานวิชาการที่กำกับดูแล งานอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี นะครับซึ่ง ผู้เรียนของวิทยาลัยสารพัดช่างนครศรีธรรมราชจะเป็นระบบทวิภาคี นะครับหมายความว่า เรียนในสถานศึกษาครึ่งหลักสูตรแล้วก็เรียนในสถานประกอบการครึ่งหลักสูตร นะครับ จบไปแล้วนะครับก็มีทักษะตามที่สถานประกอบการต้องการ นะครับ ในส่วนสำคัญนะครับการที่นักเรียนจะไปฝึก อาชีพในสถานประกอบการก็จะต้องมีข้อปฏิบัติ ในการฝึกอาชีพในสถานประกอบการนะครับซึ่ง ผมจะได้นำเรียนให้ท่านได้รับทราบนะครับ ประการแรกนะครับ ผู้เรียนที่เข้าฝึกประสบการณ์นะครับ หรือทักษะอาชีพในสถานประกอบการนี้นะครับ จะต้อง ได้รับความเห็นชอบนะครับของสถานศึกษา นะครับ สองครับ นักเรียนนักศึกษา ที่จะไปฝึกอาชีพนะครับหรือฝึกประสบการณ์เนี่ยนะครับนะครับจะต้องมีการปฐมนิเทศ นะครับก่อนที่จะไปฝึก นะครับประการที่สามครับ ผู้เรียนที่เข้ารับการฝึกอาชีพ สำคัญนะครับจะต้องได้รับการอนุญาตจากผู้ปกครองด้วย นะครับประการที่สี่ครับ การแต่งกาย หรือเครื่องแบบของนักศึกษาหรือชุดชุดฝึกงานเนี่ยครับก็ เป็นไปตามที่สถานประกอบการกำหนด นะครับ จะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับของ สถานประกอบการ นะครับ ประการที่ ห้าครับ นะครับ ต้องดูแล รักษาทรัพย์สินของสถานประกอบการ นะครับ ประการที่หกครับ ต้องรักษาความลับของสถานประกอบการด้วยนะครับ ประการที่เจ็ดครับ ประพฤติปฏิบัติตนด้วยความ สุภาพมีจิตบริการที่จะช่วย สถานประกอบการนะครับ ประการที่ แปดครับ การลาป่วยลากิจนะครับก็ส่ง ตรงต่อผู้ครูครูผู้ควบคุมการฝึกอาชีพนะครับ ประการที่เก้าครับ ต้องมีการจดบันทึก สมุดฝึกงานหรือการฝึกอาชีพแล้วก็นำส่งครู ฝึกในสถานประกอบการสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง นะครับเมื่อฝึกเสร็จนะครับผู้เรียนก็จะต้องเขียนรายงานฉบับสมบูรณ์ ส่งคุณครู นะครับอาจารย์ผู้นิเทศนะครับแล้วก็มีการประเมินผลสิ่งที่เราเพิ่มเข้ามาคือก็คือมีการสัมมนาหลังฝึกงานนะครับเอาความรู้ประสบการณ์ต่างๆมาแลกเปลี่ยน นะครับก็มาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการฝึก ผมผมมีความคาดหวังว่าผู้เรียนที่ไปฝึกนะครับ เราต้องขอขอบคุณสถานประกอบการที่ให้ความไว้วางใจที่รับนักเรียนนักศึกษาของเราเข้าไปฝึกอาชีพ ในสถานประกอบการนะครับ ผมอยากให้ นักเรียนที่ไปฝึกขอให้รักษามาตรฐาน นะครับความเป็นผู้เรียน ที่เป็นที่พึงประสงค์ของสถานประกอบการเพื่อจะส่งต่อโอกาสดีๆให้กับน้องๆที่จะฝึกในรุ่นต่อๆไป นะครับหลายครั้งก็ได้รับคำชมจากสถานประกอบการ ว่า อยากจะได้ นักเรียนนักศึกษาได้มาฝึกที่นี่อีกนะครับเพราะหลายคนที่ไปฝึกก็สร้างความประทับใจให้กับสถานประกอบการก็ต้องขอขอบคุณนะครับ นะครับ ในส่วนของการประเมินนะครับในส่วนของการประเมิน เกณฑ์การประเมินการฝึกอาชีพเนี่ยนะครับเรากำหนดไว้ สองประเด็นสำคัญนะครับ ในเกณฑ์การให้คะแนนเนี่ยห้าสิบคะแนน ของ สถานประกอบการเราจะประเมินผู้เรียนในเรื่องของความรู้ทักษะและก็คุณธรรมนี่ห้าสิบคะแนนนะครับด้านความรู้นี่ก็จะแตกออกไปเป็นยี่สิบคะแนน ด้านทักษะยี่สิบคะแนนด้านคุณธรรมสิบคะแนนตรงนี้ก็จะเป็นห้าสิบคะแนนของสถานประกอบการนะครับในส่วนของครูนิเทศอีกส่วนหนึ่งก็อีกห้าสิบคะแนนเหมือนกันนะครับคุณครูที่จะไปนิเทศนักเรียนนักศึกษาที่ฝึกอาชีพในสถานประกอบการ ก็จะมี คะแนนที่ให้คือหนึ่งเรื่องของการปฐมนิเทศอย่างเงี้ยนะครับถ้านักเรียนเข้ารับการปฐมนิเทศ ก็จะมีคะแนนสิบคะแนนนะครับในเรื่องของความรู้ยี่สิบคะแนนแล้วก็ที่สำคัญคือทักษะจะต้องกลับมาประเมินที่โรงเรียนด้วยอีกยี่สิบคะแนนก็จะเป็นผลการประเมิน ผู้เรียนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผู้เรียนไม่สามารถไปฝึก อาชีพครบตามจำนวนชั่วโมงนะครับนะครับก็จะถือว่าเป็นการขาดการปฏิบัติงานก็ต้องฝึกอาชีพ นะครับใหม่อีกนะครับตรงนั้นก็เป็นกระบวนการของงานอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีแต่ขอให้ท่านผู้ปกครองเชื่อมั่นได้เลยครับว่า ขอขอบคุณ นะครับที่ท่านได้ให้ความไว้วางใจวิทยาลัยสารพัดช่างนะครับ ผมให้คำมั่นสัญญาว่าการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์อย่างนี้นะครับไม่ได้เป็นอุปสรรค จัดการเรียนการสอนให้กับผู้เรียนนะครับแล้วก็เราจะผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้อำนวยการท่านผอ.สุรศักดิ์นาคารักษ์ และก็ท่านรอง และก็ตลอดถึงผู้ปกครอง และนักเรียนที่รักทุกคนครับผมครูจรัญกำจัดภัย เป็นหัวหน้าฮานทวิภาคีนะครับและก็ครูแผนกช่างยนต์นะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยในการปฐมนิเทศประชุมผู้ปกครอง ก่อนฝึกอาชีพประจำภาคเรียนที่หนึ่งทับสองห้าหกสี่นะครับซึ่งในฐานะหัวหน้าฮาน ทวิภาคีนะครับผมก็มีเรื่องที่จะพูดคุยกับผู้ปกครองและก็นักเรียนนะครับก็ตั้งแต่เรื่องของกระบวนการ การออกฝึกอาชีพของนักเรียนนักศึกษานะครับก็ช่วงนี้นะครับทางสถานการณ์ก็มีปัญหาเรื่องของโรค โควิด สิบเก้า นะครับก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของการออกฝึกของต่างจังหวัดนะครับของแผนกการโรงแรมของแผนกการขายของแผนก ไฟฟ้านะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเด็กพวกนี้เนี่ยต้องออกฝึกต่างจังหวัดเช่นจะเป็นจังหวัดภูเก็ต นะครับจังหวัดพังงาหรือที่เกาะสมุยของสุราษฎร์ธานีนะครับก็ส่วนหนึ่งเด็กก็อยู่ใน ในจังหวัดนะครับซึ่งจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยมีสถานการณ์ที่จะรองรับนักเรียนส่วนหนึ่งได้ด้วยนะครับซึ่งกระบวนการในในการฝึกในในภาคเรียนที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยนะครับกระบวนการในการจัดการศึกษาตรงนี้เนี่ยนะครับเริ่มเริ่มจากก็คือให้นักเรียนเนี่ยจัดหาสถานประกอบการก่อนแล้วก็หลังจากนั้นนะครับทางวิทยาลัยเนี่ยจะทำหนังสือส่งตัวนะครับให้กับนักนักเรียนนักศึกษาที่จะออกฝึกนะครับนักเรียนนักศึกษาก็มารับหนังสือส่งตัวในในวันที่ออกฝึกนะครับแต่ละแต่ละแผนกเนี่ยจะมีห้วงเวลาในการฝึกเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่ว่าจำนวนชั่วโมงของแต่ละแผนกเนี่ยกี่ชั่วโมงนะครับก็หลังจากนั้นนักเรียนมารับหนังสือส่งตัวและก็ทำสัญญาร่วมกับสถานประกอบการและก็วิทยาลัยนะครับว่าเป็นข้อตกลงในการฝึกของของภาคเรียนนี้ว่ามีข้อตกลงอะไรบ้างนะครับก็หลังจากนั้นนะครับนักเรียนนักศึกษาก็รับหนังสือส่งตัว นะครับเพื่อไปส่งที่สถานประกอบการนะครับแล้วก็ ให้นักเรียนเนี่ยนะครับปฏิบัติตามข้อตกลงของสถานทั้งหมดเลยนะครับว่าสถานการณ์เขามีเวลาเปิดปิดช่วงเวลาไหนปฏิบัติงานในวันไหนก็ให้นักเรียนที่ออกฝึกเนี่ยปฏิบัติตัวตาม ข้อตกลงของสถานประกอบการนั้นนะครับก็หลังจากนั้นนะครับในช่วงเวลาการฝึกเนี่ยนักเรียนก็ต้องบันทึกนะครับการปฏิบัติงานของนักเรียนแต่ละวันว่านักเรียนปฏิบัติงานอะไรบ้างนะครับนั้นคือคือช่วงในเวลาการฝึกตลอดหลักสูตรนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับหลังจากช่วงในการฝึกตรงนี้นะครับจะมีครูนิเทศนะครับซึ่งออกไปนิเทศนักเรียนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าในช่วงของ โรค โควิด สิบเก้า นะครับยังมีอยู่อาจจะมีการนิเทศแบบออนไลน์ให้กับนักเรียนนะครับเช่นเหมือนภูเก็ตอย่างเนี้ยนะครับอาจจะไม่เดินสามารถเดินทางไปได้ก็อาจจะมีการนิเทศทางออนไลน์นะครับอันนั้นคือเรื่องของการนิเทศนะครับในช่วงเวลาในการฝึกถ้านักเรียนมีอุบัติเหตุขึ้นมานะครับนักเรียนก็สามารถติดต่อนะครับครูพัชรีพฤกษวานิชได้นะครับเพราะว่าทางวิทยาลัยเนี่ย ได้ทำเรื่องของประกันอุบัติเหตุให้กับนักเรียนทั้งหมดแล้วนะครับก็ให้นักเรียนเนี่ยมาเบิกค่าอุบัติเหตุเนี่ยกับวิทยาลัยได้เลยนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้าช่วงในเวลาในการฝึก นะครับฝึกอาชีพนักเรียนมีปัญหาในเรื่องของการฝึกนะครับให้นักเรียนติดต่อครูนิเทศนะครับซึ่งจะเป็นครูที่สามารถรู้ปัญหาของนักเรียนที่ออกเรื่องของการฝึกงานในภาคเรียนนี้นะครับถ้านักเรียนไม่เข้าใจก็อาจจะติดต่อหัวหน้างานนะครับก็คือกับผมครูจรัญกำจัดภัยโดยตรงเลยก็ได้นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ ของผมก็คือ ศูนย์ แปด หก ห้า เก้า สี่ แปด สาม แปด เก้า ครับทางวิทยาลัยจะดำเนินการกับตามกระบวนการต่างๆเรื่องของการฝึกอาชีพตรงนี้นะครับก็หลังจากนั้นนะครับหลังจากนักเรียนฝึก อาชีพเสร็จนะครับทางวิทยาลัยเนี่ยจะนัดนักเรียนนะครับเรื่องของการสัมมนาหลังฝึกงานนะครับก็ตรงนี้เนี่ยนะครับทางวิทยาลัยจะจัดให้นักเรียนเนี่ยมีการสัมมนานะครับเรื่องของความรู้ที่นักเรียนได้จากการการปฏิบัติงานเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างนะครับนั้นทางวิทยาลัยจะเป็นคนจัดและก็จัดเตรียมเรื่องของคณะกรรมการในการประเมินตรงนี้ไว้นะครับและก็ หลังจากนั้นนะครับก็ วิทยาลัยเนี่ยนะครับก็จะมีการประเมินผลนะครับวัดผลประเมินผลอันนี้เรื่องของเดี๋ยวจะมีการพูดคุยต่อไปนะครับแล้วก็ฝากอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมในเรื่องของการปฏิบัติงานของนักเรียนนะครับ สิ่งแรกนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของความมีวินัยนะครับเวลาเราไปปฏิบัติงาน ว่าเรามีอะไรบ้างนะครับเรื่องของการตรงต่อเวลาไหมเรื่องของการมีความรับผิดชอบไหมเรื่องของการมีมนุษยสัมพันธ์ไหมเรื่องของการใฝ่รู้นะครับแล้วก็เรื่องของ การความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนนะครับก็สุดท้ายผมขอฝากผู้ปกครองและก็นักเรียนทุกคนว่านะครับนักเรียนที่ออกไปฝึกนะครับก็เราเป็นเสมือนกับ ช่างคนหนึ่งหรือนะครับ พนักงานในของสถานการณ์นั้น คนหนึ่งนะครับก็ให้ปฏิบัติตัว ตามความเหมาะสมของสถานประกอบการแล้วกันนะครับเพราะว่าในการปฏิบัติตัวตรงนี้เนี่ยถ้าเราจบออกไปแล้วนะครับสถานประกอบการอาจจะรับเราเข้าทำงานกับสถานประกอบการนี้เลยก็ได้นะครับก็สุดท้ายผมขอฝากผู้ปกครองว่าให้ผู้ปกครองเนี่ยติดตามนักเรียนด้วยตั้งแต่ออกจากบ้านนะครับจนเวลาจนถึงเวลากลับบ้านว่านักเรียนของเราเนี่ย มันนักเรียนมีพฤติกรรมยังไงบ้างนะครับก็ให้ผู้ปกครองติดตามพฤติกรรมตรงนี้ของนักเรียนด้วยนะครับก็สุดท้ายผมครูจรัญกำจัดภัยนะครับหัวหน้างานอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการท่านรองและก็คณะครูผู้ปกครองและนักเรียนนักศึกษาที่รักทุกคนสวัสดีครับ